อ่ะครับนานะครับก็ คันชิงหลิวผมสั่งมาใหม่นะแต่ว่ามันเป็นคันราคาถูกครับเพราะว่าช่วงนี้ซับจางเนาะ ก็ คันห้าสี่ผมก็หักไปแล้ว แล้วก็คัน สี่จุดห้า ก็หักไปแล้ว แล้วก็คัน คัน สองจุดเจ็ด ผมก็ให้ยายไปแล้วนะ ก็เลยกลายเป็นว่าผมมีแค่สามหกระยะเดียวตอนนี้วันเสาร์เนี้ยผมจะไป ผมจะไปตกที่บ่อดินบางไทรก็เลยสั่งซื้อคันมาใหม่ก็เลยหาคันถูกๆครับหาคัน เนี่ยผมก็สั่งมาสามระยะเนาะ แต่มันถูกอะก็เลยจำราคาไม่ได้ว่าเขาส่งมาแค่สองระยะหรือเปล่า ก็ราคารวมแล้ว สามร้อยสิบเจ็ดบาทเองครับนะนะ มีห้าสี่มีสี่ห้ามีสองเจ็ดเนาะ ก็ยังไม่ได้ดูในแอปเลยว่าเรารับสินค้าเขาส่งมาให้กี่คันอ่านี่ฮะ สามคันนะนี่ฮะ โอ้แจ๋วอะ เนี่ยสองเจ็ด เนี่ยสามคันนะชุดนี้นะรวมกันแล้ว สามร้อยสิบเจ็ดบาทนะแต่เดี๋ยวผมจะเอาไปเทสให้นะนะได้ชมกันด้วยนะครับว่ามันมันมันใช้ได้ไหมมันดีไหมอะไรยังไงนะ นี่ฮะ อันนี้สองเจ็ดแน่ๆแหละอันนี้ห้าสี่ อันนี้สี่ห้าดูแล้วมันเหมือนคันกระบองอ่ะอ่ามันมันไม่ใช่คัน คันเซ็ตเนาะเขาจะเรียกว่าอะไรผมก็ไม่ไม่ไม่เก่งเรื่องชิงหลิวเนาะไม่ค่อยรู้เรื่องทฤษฎีอะไรพวกนี้เท่าไหร่ นี่ฮะอ่านี่เลย อ่า ถ้านานาสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ร้านใต้คลิปนะแต่ผมก็ยังทำไม่เป็นหรอกแปะลิงก์ทำไงไม่รู้นะคอมเมนต์ได้นะฮะช่วยกันคอมเมนต์นะครับว่าแปะลิงก์ ร้าน Shopee YouTube เอ้ยร้าน Shopee Lazada ทำยังไงนี่ฮะมีสามระยะที่ผมซื้อมาก็คือ ก็เอาไว้ตกอ่างานหมายธรรมชาติเอออันนี้จุกหายเหรอวะอ๋อจุกอยู่นี่อ่ะ ของครบนะครับสภาพดี ยังไงเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับว่า มันเป็นยังไงแต่ขอให้นานาตามตามดูคลิปนะครับว่าเดี๋ยวผมจะเอาไป test เอาไป test ปลาบ่อว่ามันจะเป็นยังไงก็อยากรู้เหมือนกันถ้ามันใช้ได้ผมอาจจะสั่งอีกนะฮะ เอาไว้ตกธรรมชาตินะฮะ ตอนนี้ก็สายแข่งก็คงยังฝีมือยังไม่ถึงงานแข่งครับผม เดี๋ยวคอยติดตามชมกันครับ